อ้าววันนี้เราพามาชมกันอีกนะคะ เพราะว่าแปลงนี้เราตั้งใจทำเป็นแปลงสาธิตในการปลูกทองหลาง เป็นพี่เลี้ยงทุเรียน แล้วพอทุเรียนเราโต ยังไม่ถึงปีนะคะเนี่ย โตขนาดนี้เลยนะคะ แล้วโตเร็วจริงๆ สร้างความมหัศจรรย์ เราเคยไปฟังอาจารย์นู้นพูดอาจารย์นี้พูด แต่เราไม่ได้ลงมือทำลงมือปลูก เราก็ไม่นึกว่ามันจะมหัศจรรย์ขนาดนี้เลยนะคะ เราไม่เคยฉีดยาเลยนะคะ มีแต่เพียงวันนั้นเรากลัวไรแดง แล้วก็ผสมยาจะฉีดไรแดงก็พอดีฝนตก นะคะ แล้วความมหัศจรรย์ของเราคือหลังจากทองหลางพอรากเขาเข้าทุเรียนได้แล้ว มันทำให้ทุเรียนเนี่ยแตกไม่หยุดเลยค่ะ นะคะ แล้วก็ไม่มีแมลง อาจจะมีไก่ฟ้าเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ทำอันตราย นะคะ แต่ถ้าบ้านเราที่ไม่ได้ปลูกทองหลางและไม่ได้ฉีดยา ขนาดฉีดยาไก่ฟ้ายังเอาไม่อยู่เลยอะนะคะ แล้วมันมหัศจรรย์ตรงไหนอีกนะคะ ที่เราได้กับตัวเอง คือ เขาแตกตลอด ดูการแตกของเขาแตกทุกเม็ด นะคะ แตกจริงๆ แล้วทรงพุ่มนี่มันก็เกี่ยวกับระบบน้ำของเรา นะคะ เพราะที่นี่เราจะทำโคกเนี่ยหนึ่งเที่ยวรถสิบล้อ แล้วระบบน้ำเนี่ยเราจะล่อเขารอบโคนแล้วออกไปข้างนอกอีกประมาณเกือบเมตรนะคะ ระบบน้ำที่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 แปลงสาธิตทำเนี่ยนะคะ เลยทุเรียนเนี่ย เขาหมุนรอบตัวเองเลยจริง นะคะ สวยจริงๆนะคะ พอเราทำทุเรียนได้แบบเนี้ย ทุเรียนต้องแบบนี้จริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ถึงปีนะคะ เนี่ยยังไม่ถึงปีนะคะ แล้วกิ่งเนี่ยแบบที่เราบอกนะคะ ต่อไปเราจะนับเนี่ย กิ่งใหญ่ๆแบบเนี้ย กิ่งใหญ่ๆแบบเนี้ยนะสิบแปดกิ่ง พอสิบแปดกิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวยอดเนี่ยเดี๋ยวอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะแตกทิ้งเป็นเมตร นะคะก็จะแตกทิ้งเป็นเมตรแล้วพอเราได้สิบแปดกิ่งแล้วเนี่ยเราจะเลือกกิ่งแบบเนี้ยนะสิบแปดกิ่ง พอเสร็จแล้วเราจะตัดยอดแล้วเราจะเลี้ยงไว้อีกอีกแปดกิ่งอีกเจ็ดกิ่ง นะคะเป็นยี่สิบห้า นะคะ แล้วเราจะได้ความสมบูรณ์ของมันเลยแล้วสาเหตุที่ทำให้ทุเรียนโตเนี่ยคือ เราอย่าไปตัดจนโกน ทุเรียนเราต้องค่อยๆแต่ง ตัดกิ่งเฉพาะที่แข็งยอดแล้วก็ค่อยๆตัด แต่เราไปบางสวนที่เราไปแก้ไขอะตัดซะเยอะทุเรียนก็เลยไม่โต สาเหตุที่ทุเรียนโตเร็วด้วยหนึ่งเราปลูกทองหลางก็เป็นปัจจัยอยู่แล้วที่เราทดลอง แต่ระบบน้ำต้องได้ แล้วก็การตัดแต่งสำคัญ แล้วก็ เคมีที่เราใช้กับทุเรียน นะคะ เพราะบางสวนใช้เคมีเยอะทำให้ดินแข็ง อันเนี้ยถึงจะเป็นลูกรังเนี่ย ดินเขาก็ร่วนซุยเพราะเราไม่ค่อยใช้เคมี นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะใครอยากเรียนรู้ ใครอยากดูงานว่าปลูกทองหลางแล้วเป็นยังไง และการทำทุเรียนที่สมบูรณ์แล้วเป็นยังไง ก็ทักมาได้ค่ะ ยินดีให้ความรู้ นะคะ ทุกคน นะคะ ก็สวัสดีค่ะ